สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับผมเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูการเลี้ยงปลาดุกแบบต้นทุนต่ำนะครับผมซึ่งอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันต้นทุนการเลี้ยงสัตว์น้ำของเรานะครับ ก็สูงขึ้นนะครับ รวมถึงเป็นผลมาจากในเรื่องของวัตถุดิบอาหารที่มีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งการลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือเป็นอีก ตัวช่วยหนึ่งทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วยังมีกำไรอยู่นะครับ รวมถึงใครที่ต้องการที่จะเลี้ยงปลาดุกเป็นอาชีพเสริมสนใจการเลี้ยงปลาดุกเป็นอาชีพเสริมก็ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เขาเลี้ยงกันยังไงครับในส่วนของตัวปลาดุกต้นทุนต่ำตามผมมาเลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่มานะกุลฟาร์มนะครับกับเจ้าของฟาร์มนะครับพี่ประเทืองมานะกุลเป็น เกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงปลาดุกแปลงใหญ่นะครับ อของวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับสวัสดีครับพี่ประเทืองครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็คืออยากจะคุยในเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกทำต้นทุนต่ำตรงนี้ครับผมในส่วนของการเลี้ยงพี่มีวิธีการไงก่อนอื่นเลยก็อยากจะถามพี่นิดนึงว่าพี่ประเทืองเนี่ยเราเลี้ยงปลาดุกมานานแค่ไหนครับแล้วทำไมเราถึงเลือกเลี้ยงปลาดุก
ครับผม ครับ
ครับ
ก็สำหรับที่นี่อยู่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ที่นี่มันจะเป็นแหล่ง คือที่นี่จะเป็นโรง โรงชำแหละไก่ ส่วนมากจะเป็นโรงไก่ข้างๆบริเวณนี้เยอะ
อืม
แล้วก็เกษตรกรก็ไปซื้อโรง ซื้อไก่จากโรงงานน่ะ ไม่ว่าเป็นโครง ไม่ว่าเป็น กระดูกน่ะ มาทำเนื้อเสร็จแล้วเหลือ ของที่เหลือ มีคนหนึ่งอะคือคนที่เลี้ยงเริ่มต้นของกลุ่มนี้จริงๆอะคือวิเชษฐ์เจริญสุข
ครับ
ก็เป็นคนแรกเลยบุกเบิกในการเลี้ยง เลี้ยงปลาดุกโดยการลดต้นทุนต่ำของ
อืม
ของเขาสูตรของเขาเองเนี่ย เป็นคนเริ่มต้นลองผิดลองถูกมาตลอด เพราะจริงๆแล้วอ่ะ กลุ่มบ้านเราจริงๆบ้านเรามันจะเป็น มันเชิงทำไร่มากกว่า ไม่ว่าเป็นไร่อ้อยไร่ข้าวโพดมันสำปะหลังครับ
ใช่ เพราะว่า ใช่เพราะผมเข้ามาเนี่ย <laughs> คือเส้นทางพอเข้ามามันก็ไม่น่าจะเป็นคือน่าจะไม่มีแหล่งน้ำแบบว่าใช่ไหมพี่แหล่งน้ำธรรมชาติในการที่จะใช้เลี้ยงสัตว์น้ำแต่กลับกลายว่าเอ้ยในนี้มีฟาร์มปลาดุกด้วยที่วังม่วงคือเท่าทางที่มาเนี่ยเป็นเส้นทางแบบตั้งแคมป์อะไรอย่างนี้นะ
ครับผมใช่ ใช่ครับ ใช่ครับธรรมดา
แล้วก็ทำไร่
ใช่
ครับ
ก็จริงๆแล้วคือพอมีคนหนึ่งทำเนี่ย พอทำเสร็จแล้วก็เมื่อก่อนน่ะมันจะเริ่มจากหนึ่งราย
ครับ
พอหนึ่งรายเมื่อก่อนสมัยก่อนยังไม่มีกลุ่มคนเลี้ยงมากเนี่ย พ่อค้าก็มีน้อย
ครับ
กว่าจะเข้ามาซื้อเรามันก็ยาก แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารวมตัวกันเนี่ยคือโดย โดยที่ว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านนำร่องคือในการเลี้ยงสัตว์น้ำคือปลาดุกเนี่ย กลุ่มบ้านเราเนี่ยเยอะประมาณสัก สามร้อยสี่ร้อย บ่อ สมาชิกของเราตอนนี้แปลงใหญ่เรามันเหลืออยู่ สี่สิบหกราย สี่สิบหกรายเนี่ย มันก็ตกร้อยกว่าไร่
ครับ
แต่ของเรามันจะเป็นบ่อบ่อเล็กๆบ่อละไร่บ่อละงานบ่อละสองงานนะครับ
ครับ
คือเรามารวมตัวกันได้เนี่ยคือเราเริ่มเลี้ยงเนี่ยจากสูตรของของของคุณวิเชษฐ์เนี่ย ก็เราก็เอาจากจุดนั้นแหละ ซึ่งเขาลองผิดลองถูกมาก่อน เราก็ไปเรียนแบบเขามา
ก็คือนำ นำในส่วนของตัวความรู้เขามาต่อยอด
วัตถุดิบของเขา ใช่มาต่อยอดจากตรงนี้เอง เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับเราไม่ได้ปิดบังกันใครเลี้ยงดีประสบความสำเร็จเราก็ไปดูตรงนั้น
ครับ ครับ
วิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ จน เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วเกิดกลุ่มโดยธรรมชาติเราเองก่อน ก่อนที่จะมีประมงจังหวัดสำนักงานประมงจังหวัดประมงอำเภอเข้ามาดูแลในการจัดตั้งกลุ่มเรา
อืม
ในการจัดตั้งกลุ่มเราให้มีเป็นกลุ่มที่เป็นรูปรูปธรรมขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราก็เหมือนกับเราอยู่แบบเครือญาติพี่น้องธรรมดา
ใน ก็คือแบบ
แต่ปัจจุบันนี้เขามาสนับสนุนให้เราเนี่ยเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ โดยการที่เขาให้ความรู้ให้ งบประมาณในการพัฒนาเรื่อง การเลี้ยงให้ถูกวิธีการ ทำไงให้ได้มาตรฐาน จี เอพี
อา
มาตรฐานพวกนี้เขาช่วยเหลือเราหมดทุกอย่าง
ครับ ครับพี่
แล้วก็แนะนำสูตร แนะนำสูตรอาหารสมควรปรับเพิ่มอะไร ซึ่ง เรามันลองผิดลองถูกกันมาตลอด
ครับ
ซึ่งเราไม่มีนักวิชาการ เพราะว่าพวกเรากันเองเนี่ยคือชาวไร่จริงๆใช่ชาวบ้านจริงๆ
อา ก็คือแบบเป็นชาวบ้านจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ทำไร่เหมือนผมเนี่ย ผมเลี้ยงวัวนมเป็นหลัก
อา
อาชีพดั้งเดิมคือผมเลี้ยงวัวนมเป็นหลัก
ปัจจุบันก็เลี้ยงอยู่
แต่คราวนี้ ใช่ครับ ก็มีเวลาว่างซึ่งช่วงเย็น ก็เห็นน้องซึ่งเมื่อกี้พูดถึงกันเนาะ
ครับ
ที่โดนไล่ที่จากข้างนอก ก็ให้มาบุกเบิกสามไร่ไอ้สามสามบ่อเนี้ย เขาแมคโครมาทำแต่งบ่ออะไรบ่อเสร็จก็เลี้ยงฟรีหนึ่งปี
ครับ
เมื่อก่อนพ่อผมเลี้ยงด้วยหัวและไส้ของโรงงาน ไปซื้อโรงงานมาแต่ว่าต้นทุนมันสูง
ครับ
ทำเสร็จก็ไม่มีกำไรพอไม่มีกำไรก็เลิกเลี้ยงก็ปล่อยบ่อทิ้งไว้เฉย
ครับ
จนน้องน้องคนเนี้ยโดนไล่ที่จากนอกก็เลยให้มาอยู่พอมาอยู่ปุ๊บอ้าวเขาเลี้ยงได้กำไร
อืม
พอได้กำไรผมก็ เขาเรียกพฤติกรรมเลียนแบบเนาะ พอเรียนแบบเราก็เริ่มเลี้ยงจากบ่อหนึ่งหนึ่งบ่อแล้วก็ได้กำไรเออกำไร
อืม
กำไรดีแล้วก็ขุดมาเรื่อยๆจนปัจจุบันผมมีสิบเอ็ดบ่อ
ปัจจุบันของพี่ประเทืองมีบ่อเลี้ยงปลาดุก สิบเอ็ด บ่อในพื้นที่ของ
ครับผม
ของฟาร์มของเรานี้
ใช่แต่จริงๆแล้วคือสิบสี่บ่อไอ้สิบเอ็ดก็บวกอีกสามก็เป็นสิบสี่แต่ให้เขาเช่าสามบ่อไอ้คนที่ว่าเบิก
ครับ ครับก็ คนที่เขามาถางที่ให้
ใช่ใช่
ไม่ได้ง่ายนะถางที่ที่มีกระถินป่าเนี่ย โอ้โฮ
ใช่ต้องใช้แมคโคร
ครับ ตรงนี้ครับ หมายความว่าเท่าที่ฟังเนี่ย ก็คืออาชีพเลี้ยงปลาดุกเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับ อ่า คนที่เขาเรียกว่า อยากจะมีรายได้เพิ่มก็เลี้ยงได้ หรือว่าอยากจะทำอาชีพเป็นแบบจริงจังเลยก็ได้
ใช่ครับ ได้ครับ
ก็คือเบื้องต้นไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ทุนสูงมากใช่ไหมครับพี่
ใช่คือจริงๆแล้ว
ถ้าเลี้ยงแบบเล็ก ๆ แบบ
เลี้ยงเล็กๆคือสมมติว่า ต้นทุนอะตัวหนึ่งไม่ไม่เกินสี่บาท
อืม
ถ้าสมมติว่าเลี้ยงห้าหมื่นตัวเนี่ยห้าสี่ยี่สิบคือต้นทุนเราอยู่ประมาณสองแสน
ครับ
สองแสนเรามีเงินสองแสนเราสามารถเลี้ยงได้เลยหนึ่งบ่อ
อืม อืม
หนึ่งบ่อเนี่ยคือถ้าสมมติว่าการทำงานเนี่ยเราไม่เหนื่อยกับการทำไร่แล้วเราไม่เสี่ยงเหมือนการทำไร่ทำไร่สิบไร่เนี่ยกับเลี้ยงปลาปลาดุกหนึ่งบ่อผลตอบแทนใกล้เคียงกันเลย
ทำไร่ สิบ ไร่ ไร่ ไร่
ไร่มันไร่ข้าวโพดอะไรก็ช่าง
อา ผล ก็คือเหมือนกับค่าตอบแทน สิบ ทำไร่มัน ไร่ข้าวโพด สิบ ไร่ กำไรเท่ากับเลี้ยงปลาดุก หนึ่ง บ่อ
ใช่
ถือว่า โอ้โฮ เหนื่อยน้อยกว่า
ก็ คือเลี้ยงปลาน่ะมันเหนื่อยน้อยกว่าแต่ผลตอบแทนน่ะจะสูงกว่า
ครับ โอเค ถ้าอย่างงั้นสำหรับคนที่เขาอยากจะเลี้ยงปลาดุก มีพื้นที่ แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดนะพี่
อ๋อ
ขุดบ่อ มีพื้นที่อยากจะขุดบ่อ ท มีขุดบ่อแล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่ขุดบ่อ มีคำแนะนำไงในการเริ่มต้นในการเลี้ยงปลาดุกครับพี่ บอกตั้งแต่ต้นเลยเรื่องของตา การเตรียมบ่อ ลูกพันธุ์อะไรต่าง
ส่วนมากผมจะถามก่อนอันดับแรกเลยคุณอยู่จังหวัดไหน
ๆ ครับ
ผมจะที่ถามไว้เนี่ยคือหนึ่งอันดับแรกคืออยู่จังหวัดไหนถ้าเป็นภาคอีสานถ้าภาคอีสานต้องถามต่อว่าจะกินอาหารถ้ากินอาหารเม็ดผมบอกว่าไม่ตอบโจทย์
อืม
ไม่สมควรเลี้ยงถ้าเลี้ยงเชิงพาณิชย์นะแต่ถ้าเลี้ยงเพื่อบริโภคในครัวเรือนได้
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงแบบเป็นธุรกิจที่เชิงพาณิชย์อย่างผมผมว่ายังถ้าอาหารเม็ดคือต้นทุนมันสูง
อืม ครับ
แล้วก็พอเลี้ยงแล้วเราไม่ได้กำไรเราจะเลี้ยงทำไม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของผมคือแหล่งอาหาร
ครับ
เช่นของเหลือทิ้งจากจากการผลิต ตาม
By product
ครับใช่มี
พวก By product จากก
มีโครงไก่แข้งไก่หรือว่ามีพวกหมูพวกอะไรก็ได้ซึ่งมันมันต้นทุนมันต่ำอ่ะถ้าต้นทุนต่ำปุ๊บผมเลี้ยงได้เพราะเรื่องในการเลี้ยงไม่ยากเลยมันจะยากอยู่เรื่องต้นทุนเรานี่แหละแล้วเรื่องพ่อค้าเรื่องอะไรไม่ยากเลยเรื่องพันธุ์ปลาเรื่องอะไรนี่เราสามารถที่เอาเบอร์โทรปุ๊บติดต่อได้เลย
อืม อืม
แต่เราต้องบอกเราต้องบอกเขาก่อนหนึ่งต้นทุนในการผลิตคุณกินอาหารที่ไหนกินอาหารที่ไหนเสร็จน้ำทิ้งคุณจะไปทิ้งที่ไหน
อา ตรงนี้ก็สำคัญ
น้ำทิ้งนี่ต้องอันดับหนึ่ง
ครับ
อันดับหนึ่งคือถ้าสมมติฟาร์มผมเนี่ยมันปล่อยน้ำทิ้งเป็นของธรรมชาติซึ่งเกษตรกรคือที่นี่ทำไร่
เอาไป เอาน้ำ เอาน้ำที่จากการเลี้ยงปลาเนี่ย เอาไปทำรดพืชไร่ได้ต่อ เป็นปุ๋ยด้วย
ใช่ครับ เป็นของดีของเขาแต่ถ้าเป็นทุ่งนาปุ๊บเนี่ยเป็นของเสียของเขา
ค่ะ ครับ
ถ้าไปทุ่งนาเนี่ยเขาข้าวมันไม่ออกรวง
ครับ
มันจะงามมากเกินไปแล้วก็ไปลงไปบ่อบ่อปลาชนิดอื่นก็ไม่ได้เพราะน้ำปลาดุกเนี่ยมันน้ำค่อนข้างจะสกปรก
อืม
ปล่อยปุ๊บเนี่ยปลาพวกปลานิลพวกปลาอะไรลอยหัวตายหมดแหละ
ครับ
ปลานิลปลาตะเพียนคือก็ต้องดูกันว่าใครจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าคุณ
เงื่อนไขหรือบริบทของเขาเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ครับอย่างข
ต้องถามเขาเลยว่าคุณเนี่ยถ้าสมมุติว่าในมันอยู่ในทุ่งนาหรืออะไรคุณต้องมีที่บำบัดน้ำเสียด้วย
อา
มันลำบากตรงนี้แหละ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าอย่างงี้คือของ อ่า อย่างของพี่ประเทืองเนี่ย อย่างบ่อเนี้ย บ่อประมาณไร่หนึ่งข้าง ๆ เราเนี่ย
ครับ
เราเลี้ยงปลาดุกใช้ เราเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ย เราเตรียมบ่อยังไงครับพี่ หลังจากที่เราจะ เราจะเตรียมน้ำ เราเตรียมน้ำเตรียมบ่อยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
ขอเตรียมน้ำคือผมใช้น้ำอยู่สองอย่าง คือน้ำลำลำธารธรรมชาติหนึ่ง สองเราใช้ของน้ำบาดาล
ครับ
น้ำบาดาลแล้วก็เตรียมบ่อเนี่ยเราก็หว่านปูน ปกติหว่านปูนขาวฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำทำน้ำประมาณสักสามวัน
อืม
สามวันให้น้ำมันเขียว
ทำน้ำก็คือไม่ให้ เอา ให้มันแบบว่าใส่ปุ๋ยไหม?
ให้น้ำมันมัน คือที่นี่มันจะเป็นบ่อเก่ามันจะเขียวเอง
มีปุ๋ยอยู่ในธรรมชาติ มีปุ๋ยอยู่ในบ่ออยู่แล้ว
ใช่ แต่ถ้าเริ่มต้นเราก็ใช้ขี้วัวแห้งหว่าน
อา
ใช้ขี้วัวเอาเอาปูนขาวเสร็จแล้วก็เอาขี้วัวหว่าน เพื่อให้เกิดเป็นต้นน้ำเขียวๆอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าน้ำเขียวปุ๊บเนี่ยลูกปลามันจะไม่มีผลกระทบ
อา อืม
แต่ถ้าน้ำใสปุ๊บเนี่ยลูกปลามัน มันจะป่วยมันจะอะไรหลาย
มันจะป่วย
ๆ อย่างแต่ถ้าอย่างเงี้ยน้ำเขียวเนี่ยมันของเขาเลยครับปลาดุกทาง
เครียด ก็คือใช้เวลาเตรียมน้ำ สาม วัน หว่าน
ครับ
โรยปูนขาว แล้วก็เอาน้ำเข้า แล้วก็ให้น้ำเขียว
ครับ
แล้วตรงนี้คือพร้อมแล้วในการปล่อยลูกปลา ลูกพันธุ์ปลา ปลาดุกเนี่ย เลือกยังไงครับพี่ประเทือง
เราเลือกฟาร์มที่เราเคยค้าขายกับเขา
อืม
คือค้าขายกับเขาว่าของเขาปลาของเขาเนี่ยโตเร็ว
เน้นโตเร็ว
โตเร็วกินอาหารเก่ง
ครับ
แล้วก็ไม่ป่วยตอนมาถึงเนี่ย ถ้าป่วยก็ต้องซ่อมให้เรา
อืม หมายถึงว่าตอนที่เอาลูกปลามาส่งเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องไม่มี ต้องไม่มีปลา ปลาตาย ปลาป่วยให้เห็น
ปลาตายถ้าปลาป่วยปลาตายเนี่ยต้องรับผิดชอบให้เราด้วยเพราะเราเป็นเกษตรกรปลายทาง
ครับ
ผมจะซื้อมาจากนครนายกหรือสุพรรณเนี่ย เขามาส่งปุ๊บเนี่ย เขาต้องเคลมให้เราด้วย เวลาปลาป่วย
ครับ
เราต้องดูว่าของเขาอะลูกปลาเขาอะบางบางครั้งปัจจุบันถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยมันของมันจะไม่ใช่บิ๊กอุย บางทีก็จะเป็นบิ๊กแบ็ก
หือ
ลูกผสมบิ๊กแบ็ก
บิ๊กแบล็ก
ครับ
เป็น
คือมันของมันของมันมันปกติมันใช้ปลาดุกเทศใช่ไหมเป็นพ่อพันธุ์คือรัสเซียเป็นพ่อ
ปลาปลาดุกรัสเซียอา
ครับแม่เขาคือปลาดุก
ปลาดุกนา
ปลาดุกนาดุกอุยนาเราเนี่ยคือเรียกบิ๊กอุย
อา อา
แต่สมมติว่าจะเป็นเอาลูกบิ๊กอุยมาผสมกันเองเนี่ยเรียกพวกบิ๊กแบ็กมันจะไม่โตการเจริญเติบโตไม่ไม่โต
โอ้โฮ มีสอดไส้
โดนโดนหลอกลวงไง
มีสอดไส้กันอีก
ใช่ครับช่วงช่วงเดือนไอพฤศจิกาธันวามกราพวกนี้มันจะเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวมันจะไม่มีไข่
ครับ
ปลาดุกดุกนาเราเนี่ยดุกอุยเราอ่ะมันไม่มีไข่พอไม่มีไข่ปุ๊บมันฉวยโอกาสผสมมาเป็นลูกปลาแต่เราเลี้ยงนู่นห้าเดือน มันก็ไม่โตมันก็จะเป็นไซส์แค่ไซส์ฝอยแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
ต้องดูด้วยกันว่าความเชื่อถือของเขาว่ามาตรฐาน จี เอ พี ก็มีไหมปัจจุบันต้องมีมาตรฐานฟาร์มทุกทุกที่ครับ
ครับ ครับ ก็คือต้องเลือกในเรื่องของตัว อ่า โรงเพาะฟัก หรือว่าคนที่ทำลูกปลา
ใช่ครับ
ที่ทำสายพันธุ์ที่มีความเชื่อถือได้ทั้งในเรื่องของตัว performance การเจริญเติบโต เรื่องของไอ้ความทน
ครับ ใช่
แล้วก็เรื่องของ
การแลกเนื้อกินเก่งโตเร็วอะไรเงี้ย
กินเก่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญความซื่อสัตย์ด้วย
ครับ
ไม่เอา
ใช่ครับ
ลูกผสมที่มัน ลูกผสมที่ปลาไม่โตมา มาส่งให้เรา
ครับ แล้วก็บางครั้งก็เจอพวกพ่อค้าที่ฉกฉวยคือลังหนึ่งสามพันเนี่ยแต่มาไม่ถึงสามพันตัวน้ำหนักไม่ได้เงี้ยเขามาหลอกลวงแต่ว่าถ้ากลุ่มผมแปลงใหญ่ผมเนี่ยผมจะดูว่ามันครบไหม
อืม ครับ แล้วตรงนี้ครับผม ลูกปลาเราปล่อยเท่าไหร่พี่
คือแล้วแต่คือจริงๆแล้วของผมมันจะปล่อยค่อนข้างจะหนาแน่นเพราะว่าน้ำผมมันสี่เมตร
ครับ
ปกติเขาเขาแค่สองเมตรเต็มที่แต่ที่นี่มันสี่เมตรสี่เมตรแล้วก็พื้นที่ผมมันจำกัดไง
บ่อลึก ครับ
ผมก็เลยต้องเอาความลึกแล้วก็อย่างไร่หนึ่งผมปล่อยแสนตัว
ไร่ปล่อยแสนตัว
ประมาณแสนถึงแสนห้า
ปกติ เพราะว่าเราน้ำเราลึกไปอีกเท่าหนึ่งเท่ากับว่าถ้าเป็นปกติก็คืออาจจะปล่อยสักประมาณ
ใช่ครับ
ห้าหกหมื่น
ครับจริงๆแล้วก็ปล่อยประมาณแปดหมื่นเต็มที่เจ็ดหมื่นเป็น
ต่อไร่ แปดหมื่นแต่เราก็ แต่เราก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ครับเพราะว่าของผมมันเป็นปลาที่เราขายภาคอีสานไงพอขายอีสานนี่อีสานจะกินปลาปลาเค็ม
อืม
เขานิยมบริโภคปลาเค็ม เป็นหลัก
ต้องเลี้ยง
เลี้ยงจำนวนมากขึ้นตัวเล็กก็ช่างแต่คนอีสานนิยมบริโภคครับ
อ๋อก็คือไม่ ไม่ได้เน้นว่าต้องตัวใหญ่ๆ
ครับ
คือตลาดของเราเป็นตลาดภาคอีสาน
ภาคอีสานเป็นหลัก
ก็เน้นตัวเล็กไม่ต้อง เอ้ย เน้นตัวไม่ต้องใหญ่มาก
ใช่ครับ
ครับ ตรงนี้คืออาหารเริ่มต้นที่เราให้ลูกปลากินเนี่ย เราให้อะไรกินครับพี่
ก็ใช้อาหารเม็ดแช่น้ำ
ครับ
แช่น้ำให้คือ
ปั้นต้องปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อนก่อนเพราะว่าการกินเขาอะ
เขาฝึกมาอย่างนั้น
ใช่คือเล็กๆอะเขากินพวกไรแดงกินอะไรกิน กินอาหารชิ้นเล็กๆมาก่อนไงถ้ามาอยู่กับเราแล้วกินอาหารเป็นไม่ว่าเป็นอาหารกบหรืออาหารปลาเม็ดเล็กๆเม็ดจิ๋วๆอะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็แช่น้ำให้มันบืนๆก็หว่านหว่านจนหลายๆวันเขาเราก็ปรับปรับเปลี่ยนจากกินแช่น้ำแล้วก็เริ่ม จะไม่แช่น้ำเรื่อยๆ
อ่า
จนกินจนกว่าเห็นว่าเออเขาไม่ป่วยไม่อะไรเสร็จเนี่ยแล้วก็ค่อยให้กินไก่
ประมาณช่วง ประมาณกี่วันถึงเปลี่ยนจากอาหารเม็ดเป็น อ่า อาหารเหยื่อสดครับพี่
มันดูแล้วแต่เราถ้าเราลงปลาไซส์สองสาม สองสามนี่ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
สองถึงสาม นิ้ว
สองถึงสามนิ้วหรือว่าถ้าสาม สามถึงสี่นิ้วเนี่ยก็ไม่กี่วันก็กินได้เลยเพราะปลามันโตแล้ว
ครับ
ครับมันอยู่อย่างนั้น
ก็คือส่วนอาหารก็คือเราก็จะใช้โครงไก่มาบด
ครับ
ผสมกับพวกแร่ธาตุ
พวกเกลือ
วิต อ่า
อาหารไก่
ครับ
หรืออาหารปลา
ก็คือเอามาเมนหลัก
แล้วลำใช่ครับ
แล้วลำก็คือเมนหลักเรา เราใช้เรื่องของตัว by product จากไก่เพื่อที่จะลดต้นทุนเป็นสำคัญ
ไก่ ใช่ครับเป็นหลักครับ
แล้วการให้อาหารวันหนึ่งเราให้เท่าไหร่ครับพี่
โดยโดยปกติผมจะให้ช่วงเย็น
อืมวันละครั้ง
ช่วงเย็นวันละครั้ง แต่สำหรับทุกฟาร์มคือช่วงเย็นแต่ของผมเนี่ยมันจะมีอยู่สามวันที่มีอาหารรอบเช้ามาจากอุบล ผมก็เลยกินบางวันก็รอบเช้าบางวันก็รอบเย็น
อืม
คือจะเป็นวันพุธ ศุกร์ อาทิตย์
แล้วแต่ว่าอาหารมาไหน ช่วงไหน
ใช่ครับ
ถ้าช่วงเช้าก็ให้กินเช้าเลย
ใช่ครับ
ถ้าช่วงเย็นก็ค่อยโม่แล้วให้กินช่วงเย็น
ครับก็แยกบ่อกัน
แล้วแต่สะดวกให้เยอะไหมพี่ในบ่อ สมมติว่าบ่อหนึ่งเนี่ยห้าแสนตัว ใช่ไหมบ่อนี้
บ่อนี้บ่อนี้เป็นปลาตุ้มเล็กๆนี่ตอนนี้มันก็กินน้อยอยู่
กินน้อยอยู่
ครับเพราะว่าปลามันยังเล็ก
แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นปลาโตอ่ะพี่
ถ้าปลาโตบ่อหนึ่งอะมันก็อยู่ที่การกินของเขาก็ประมาณตันตันกว่าต่อวัน
ต่อวันหมาย
ใกล้จับนะแต่มันก็เริ่มจากร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลแต่ว่าเราต้องดูว่าอาหารเราเป็นอาหารจม
อ่าอ่า
เราต้องดูช่วงเช้าว่ามันพอกินไหม
เออ เราสังเกตยังไง เพราะว่าเราให้ไปแล้วมัน
เพราะว่า
เรามองไม่เห็นว่ามันกินเพราะอาหารเม็ดมันยังขึ้นมาฮุบฮุบฮุบตรงเนี้ยเราทำ
มองไม่เห็น ใช่อันนั้นเห็นเห็น
ตอนนั้นทำยังไงพี่
<coughs> เราดูที่ว่าน้ำ เราดูปลาประมาณตีสามตีสี่ ถ้าอาหารหมดมันก็อย่างเงี้ยมันจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแต่สมมติว่าถ้าอาหารไม่หมดเนี่ยมันขาดออกซิเจนมันจะยวม
อืม มันต้อง มันจะขึ้นฮุบอากาศ
ขึ้นไปจุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาเลย
อา
ครับ
นี่คือวิธีสังเกต ก็คือถ้าอาหารไม่หมดอะ มันจะ คุณภาพน้ำ ออกซิเจนมันไม่ มันไม่พอแล้วมันก็ต้องขึ้นมาฮุบอากาศ
ไม่พอ ใช่
ครับ ตรงนี้ครับผม เราใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนพี่
ก็ประมาณห้าเดือน
ห้า เดือน
ครับคือถ้าคือผมบอกว่าผมเนี่ยส่งอีสานส่งอีสานคือเราเลี้ยงหนาแน่นพอเลี้ยงหนาแน่นปุ๊บเราก็ใช้ไซส์เค็ม
ครับ
ไซส์เค็มก็ประมาณห้าเดือนแต่สมมติว่าเป็นภาคกลางมันไซส์โบไซส์โบคือถ้าเป็นปลาใหญ่ๆพวกนั้นมันต้องกินหัวกินไส้ถึงจะโตอ้วน
อา ครับ
แต่ปลาเราจะเป็นปลาผอมยาว
ครับ
ไขมันน้อยซึ่งส่งภาคอีสานเป็นหลัก
อืม
แล้วก็พ่อค้าของผมเนี่ยคือของกลุ่มกลุ่มผมแปลงใหญ่เนี่ยจะมีพ่อค้าของเราเองซึ่งเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็รับจ้างจับให้พ่อค้าเร่จากภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารอุบลขอนแก่น <coughs> ชัยภูมิอะไรพวกนี้แวะซื้อที่เรา
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีกลุ่มของเราเนี่ยเขาก็จะไปซื้อที่อ่างทอง
อืม
<coughs> หรือไปซื้อที่ตลาดไทย
ครับ
ซึ่งขนส่งไกลกว่าเรา
ครับ
ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าเรามีปลาให้เขาเนี่ยเขาก็แวะมานี่แล้วก็ถูกกว่าที่นู่น
ครับ ถูกกว่าที่นู่น
เพราะว่าที่นู่นก็คือลูกบ่อเราเนี่ยไปส่งที่ตลาดไทยหรืออ่างทองอีกทีเขาก็บวก
อันนี้คือ ซื้อตรงเลย
ค่าขนซ้ายขนย้ายนี่มันใกล้กว่าแล้วก็สามารถที่กลับได้เลย
ครับ เท่ากับว่ามันจะมีทั้งซื้อเอาไป <coughs> เอาไปขาย เอาไปขายต่อ กับซื้อไปเลี้ยงต่อด้วย
ครับ ใช่ครับก็จะมีพ่อค้าซึ่งเขาขายปกติเขาขายอยู่แล้วคือเขาเอาไซส์ใหญ่ไปเนี่ยขายตลาดเลยแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กเช่นฝอยกับเค็มเนี่ยเขาก็ไปลงบ่อเขาแต่เขาไม่ได้กินอาหารสดเขากินอาหารเม็ด
ครับ ก็คือไปเลี้ยงด้วยกินอาหารเม็ดต่อ
กินอาหารเม็ดต่อประมาณเดือนเดือนกว่าซึ่งจะเป็นกินพวกอาหารเม็ดที่ทำให้ปลาตัวเหลือง
อืม
ผิวเหลืองซึ่ง
เอาไปย่างแล้วมันจะ จะสวย
คำมันสวยนะน่าทานแต่ของผมนี่ปลามันจะออกดำๆมันสู้ทางนู้นไม่ได้เพราะว่าที่นู่นมันก็ราคาสูงกว่าที่นี่
ครับ อืม
เพราะว่าอะไรราคาจากปากบ่อราคาเนี้ยแต่ที่นู่นมันก็ราคาอีกคนอีกคนละอย่าง
ครับ นอกจากนี้คือของทางพี่ประเทือง นอกจากเราขายเป็นปลาสดแล้วเนี่ย เรายังมีการแปรรูปด้วย ตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ
เราว่าเราแปรรูปยังไงบ้าง
มันมีอยู่ปีหนึ่งเมื่อปีสักปีน้ำท่วมใหญ่อะประมาณปีห้าสี่ห้าห้าห้าหกช่วงนั้น
ครับ
มันขายปลาไม่ได้ราคาปลาเนี่ยเหลืออยู่ยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบบาทซึ่งพ่อค้าปลามาจับผมเนี่ยไม่เอาปลาโบ้เลยจับเสร็จโยนลงบ่อโยนลงบ่อเอ๊ะเราจะทำไงคือปลามันหาหนทางไม่ได้แล้วเราก็เลยของงบประมาณของอบต
ครับ
หนองม่วงเนี่ยไปศึกษาดูงานที่บึงคำพ้อยที่ปทุมธานีซึ่งตรงนู้นเขาแปรรูปเสร็จแล้วเรากลับมา
อา
กลับมาก็ตั้งกลุ่มสตรีเพื่อจะแปรรูปเนี่ยเพื่อช่วยในการขายอีกทางหนึ่งนะคือก็ได้ดีระดับหนึ่งอ่ะแต่ปัจจุบันนี้มันจะมีรุ่นรุ่นลูกเราอ่ะจะกลับมาเพื่อพัฒนาต่อยอดให้เราการค้าการขายออนไลน์
อ่า ผลผลิตของเราที่เรามาแปรรูปเป็นปลาดุกอะไรบ้างครับพี่
ใช่ ปลาดุกก็มีปลาดุกเส้นปรุงรสปลา ปลาดุกแดดเดียว
ครับ
ปลาสวรรค์แล้วก็เหลือพวกคีบปลาก้างปลา
ครับ
สมุนไพรมันก็เป็นได้
ทำเป็นน้ำพริก
ก็ขายทอดอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจะมีโรงเรือนแล้วก็จะเริ่มขออย.ซึ่งโรงเรือนนี้ก็ได้จากแปลงใหญ่สนับสนุนรัฐบาลให้มา
ครับผม ได้ครับ สุดท้ายครับพี่ประเทือง มีอะไรอยากจะฝากครับผม
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรคนเลี้ยงปลาเลี้ยงคนเลี้ยงปลาดุกครับผม
ครับ ก็ <chuckles> ก็อยากให้ทุกคนน่ะคือประกอบอาชีพตรงเนี้ยด้วยความซื่อสัตย์กันแต่ละคนนะบางครั้งเนี่ยเราพยายามรวมกลุ่มกันให้ได้จริงๆก็คือมันสามารถต่อรองได้ในการต่อรองไม่ว่าเรื่องอาหารเรื่องวิชาการเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเรารวมกลุ่มกันปุ๊บเนี่ยมันเป็นผลดีกับเราทั้งหมดแต่บางคนเนี่ยไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรมกับเรากลัวเรื่องภาษีเรื่องอะไรแต่บอกได้เลยว่าการเป็นกลุ่มการเป็นวิสาหกิจการเป็นแปลงใหญ่ดีกับเกษตรกรทุกท่านเพราะว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งงบประมาณเรื่องวิชาการเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเราเลี้ยงปลาเนี่ยเราเลี้ยงโดยธรรมชาติเราไม่มีความรู้แต่ถ้าอยู่กับกรมประมงหรือสำนักงานสำนักงานประมงจังหวัดอะไรเขาก็มาให้ความรู้กับเราว่าการถ่ายทอดเนี่ยมันยังไงที่ถูกต้องแล้วปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่ได้เลี้ยงอยู่แค่นี้นะเพราะว่ากำลังทำงานวิจัยกับทางกรมประมงเพราะว่าเขาจะสนับสนุนให้เราเป็นอาหารพรีเมียมอีกอย่างหนึ่งสามารถส่งออกต่างประเทศได้ซึ่งไม่ใช่ว่าบริโภคในประเทศไทย
อืม ครับ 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 อา ครับ
แต่ตรงนั้นมันต้องมีระดับอีกระดับหนึ่งคือเรื่องเชื้อโรคเรื่องอะไรต่างๆเขาครับการเลี้ยง
การตรวจ การการตรวจมาตรฐานเรื่องของตัวอาหารอะไรต่างๆ
ใช่ครับ ต้องมากกว่า จี เอ พี
ครับผมตรง
ครับต้องพัฒนาไปถึงจุดนั้นสักวันหนึ่ง
ครับผมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของเราที่เราจะก้าวต่อไปในเรื่องของการยกระดับการผลิตปลาดุกของเรา
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ประเทือง มานะกุล แห่งมานะกุลฟาร์ม สำหรับเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกต้นทุนต่ำมากครับพี่ประเทืองครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ